สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับเป็นช่องที่จะนำเสนอทั้งสาระความรู้และก็ความบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนนะครับสำหรับคลิปที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ความรู้เกี่ยวกับคุณผู้ชมที่จะเริ่มต้นทำ YouTube หรือว่าครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะแชร์ประสบการณ์เรื่อง ห้า เทคนิคการลงคลิป YouTube ให้ค้นหาเจอได้ง่ายๆนะครับ ติดตามก็ได้ในช่อง Wirun Channel เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่เริ่มต้นทำ YouTube แล้วก็ทำคลิปลง YouTube เนี่ยนะครับ อาจจะเจอปัญหาเรื่องการที่เราลงไปแล้วคนเข้ามาดูน้อย ยอดวิวน้อย ยอดไลค์น้อยเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะมีปัจจัยมาจากหลายๆส่วนทั้งคลิปของเราเอง หน้าปกการตั้งชื่อคลิปนะครับ วันนี้ผมก็เลยรวบรวม ห้า เทคนิคการลงคลิป YouTube ให้ค้นหาเจอได้ง่ายๆนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ชื่อคลิปวิดีโอต้องมี keyword สำคัญนะครับ ของเรื่องที่เราต้องการจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน อย่างเช่นนะครับ เราจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำขนมไทย ในชื่อคลิปที่เราจะลงไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีคำว่าขนมไทยพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ อย่างเช่นวิธีการทำขนมไทยง่ายๆในยุค สองพันยี่สิบ หรือว่าจะเป็นเทคนิคการทำขนมไทยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีชื่อคำว่าขนมไทยนะครับ คนที่เขามีความต้องการอยากจะทำเกี่ยวกับขนมไทยก็ไป search อยู่ใน YouTube เนี่ยนะครับ คลิปของเราก็จะมีโอกาสที่คนจะมองเห็นได้ง่ายนะครับ เทคนิคข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือปกคลิปวิดีโอก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ให้คนเข้ามาดู แล้วก็เรื่องของการออกแบบปกคลิปวิดีโอต้องมีความชัดเจนทั้งรูปภาพและก็ข้อความนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มยอดที่เข้ามาดูได้นะครับ ปกคลิปวิดีโอก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำคลิปลงนะครับ ปกคลิปก็อาจจะต้องมีหน้าตานะหน้าเราที่อยู่ในปกคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีรูปภาพส่วนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ keyword สำคัญก็คือชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่อให้มีความน่าสนใจและก็ชัดเจนนะครับเทคนิคข้อที่สามนะครับ ก็คือคลิปวิดีโอต้องมีความยาวอย่างน้อย สาม นาทีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำคลิปวิดีโอก็ต้องมีการวางแผนก่อนนะครับ ว่าเราจะนำเสนออะไร แล้วก็คุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปของเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการเข้ามาดูคลิปเนี่ยนะครับ เพราะว่า จากการดูข้อมูลมาเนี่ยนะครับถ้าคลิปที่มีความยาวน้อยกว่า สาม นาทีเนี่ยนะครับทาง YouTube เองก็อาจจะมองว่าเป็นคลิปที่อาจจะยังไม่ได้ให้สาระความรู้นะครับหรือว่าความบันเทิงกับผู้ชม เพราะฉะนั้นคลิปที่เราจะนำเสนอต้องมีความยาวอย่างน้อย สาม นาทีขึ้นไปนะครับ เทคนิคข้อที่สี่นะครับคุณภาพเสียงสำคัญไม่แพ้กับคลิปวิดีโอเลยนะครับเสียงที่ดังฟังชัดทั้งเสียงพูดเสียงดนตรีประกอบเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีคนอยากติดตาม แล้วก็เข้ามาชมคลิปเราเยอะๆนะครับถ้าเราทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าเสียงพูดเบามากไม่ชัดเจนมีความก้องฟังจับใจความไม่ได้เนี่ยนะครับโอกาสที่คนจะเข้ามาดูแล้วก็ เลื่อนผ่านนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเสียงที่อยู่ในคลิปวิดีโอต้องมีความดังชัดเจนฟังชัดนะครับก็จะเป็นโอกาสที่จะเพิ่มการเข้ามาดูคลิปวิดีโอของเราใน YouTube ได้นะครับเทคนิคข้อที่ห้านั่นก็คือเนื้อหาคุณภาพวิดีโอนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าเกริ่นนำมากจนเกินไปนะครับไม่เข้าประเด็นสักทีคือบางทีเราทำคลิป YouTube เราก็อยากจะพูดให้คนที่เข้ามาดูได้ชมเยอะที่สุดเพียงแต่ว่า ปัจจัยหลักๆเนื้อหาสำคัญเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะขยับไปอยู่ตอนกลางๆนะฮะก็อาจจะไม่สามารถที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาดูคลิปของเราได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะทำคลิปหรือว่าการเกริ่นนำต้องเข้าประเด็นเลยนะครับแล้วก็บอกคนที่จะเข้ามาชมว่าวันนี้เราจะนำเสนออะไรแล้วก็คุณผู้ชมที่เข้ามาชมจะได้ประโยชน์อะไรจากการชมคลิปของเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญการทำคลิปลงอย่างสม่ำเสมอนี่ก็คือเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับจากการที่เราเข้าไปดูคลิป หรือว่ายูทูบเบอร์คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับแน่นอนว่าในหนึ่งช่องวิดีโอของเขาเนี่ยคลิปนี่อย่างน้อยก็จะมีเป็นร้อยๆกว่าคลิปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะลงคลิปให้สม่ำเสมออย่างน้อยก็สัปดาห์ละสามคลิปนะครับเพราะว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คนเข้ามาดูแล้วก็ติดตามนะครับคลิปของเราก็มีความหลากหลายคนที่เข้ามาดูนะครับก็จะดูเรื่องนั้นเรื่องนี้ประมาณนี้นะครับเราก็จะมีโอกาสเพิ่มยอดคนเข้ามาดูยอดวิวแล้วก็ยอดไลค์กันได้นะครับนี่คือห้าเทคนิคที่ผมหยิบมาฝากแล้วก็นำมาแชร์เป็นประสบการณ์ดีๆให้สำหรับคุณผู้ชมที่จะเริ่มต้นทำ YouTube นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่เข้ามาติดตามรับชมกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้คลิปที่นำเสนอหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับวันนี้ผมวิรุณและช่อง Wirun Channel ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ